แม่เอาของจ็อบนี้คือเป๊กวง Zeal คน อันดับหนึ่งสำหรับวงการเพลงร็อกมีอะไรที่คนดูไม่เห็น
ผมเจอพี่เป๊กครั้งแรกนะพี่ตอนงานเย็นสวัสดีครับพี่เป๊กพี่เป๊กตาแยกแล้ว คือ
ตาเล่เล่ตาเล่เล่
ยินเล่ไปแล้วแล้วผมแบบโหสตาร์ทโคตรเร็วเลย <laughs> มาเร็วเกมเร็ว
เออ
แล้วหลังจากนั้น เขาก็จะเป็นชื่อตอนพี่เป๊กและนางสนมของเขา
เออ
เนี่ยเขาแพ็คคู่ไปเลยเนี่ย
เหรอเออแต่เป๊กก็จะอยู่กับนาโอม
เขาไปยืนกอดกันบนเวทีอะไรเงี้ย
ไม่ใช่กอดที่คนเห็นไหมเขาไม่ได้กอดกันเขากันบนเวที
แล้วประเด็นคือ
เออ
พี่บูลพี่เล็กบุษบ
เออ
<laughs> นั่งโต๊ะหน้าเลย
า ทุกคนนั่งแบบ ก็แบบ
ไม่คือถ้าเกิดทุกคนเห็นเนี่ยจะเห็นว่าตอนที่ช็อตที่พี่โอมเขากำลังอ้านี่อยู่เนี่ย พี่บูลเขาจะเดินออกไปแบบเงียบๆเดินแล้วก็ออกจากงานไปเลย
<laughs>
บ้านไปเลย
ดอลลี่ได้ออกไป
ตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมือนพอ ผมร้องเพลง โชว์ของเราเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเขาก็ไล่ผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วพอลงมาอีกทีทุกอย่างก็
เหมือนคนละงานแล้วเหรอ
ผมจะยังไงต่อไปอะไรเงี้ย จริงครับคืองงไปหมดเลยแล้วก็ พี่ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองก็ งงๆทุกคนก็
ป่าก็ลืมเลยจริง
แต่ว่าก็น่ารักครับ
เออ
พี่เป๊กเขาก็ป้ากูขอโทษนะอะไรเงี้ย บอกยินดีด้วย ก็ไม่เป็นไรคือผมก็ happy นะ
ใช่ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ของเราบ้างที่ต้องไปนั่งอธิบาย
ผมจำได้ว่าตอนที่เขาจะร้องเพลงนี้ผมมายืนถ่ายรูปอยู่ข้างหลังละกับเพื่อนๆพี่ๆอะไรเงี้ย แล้วก็มีคนตะโกนสองรัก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 ผมแบบ มันจะไม่เป็นมงคลนะอะไรเงี้ย
ใช่ว่าความมงคลมันหมดไปแล้วแต่รักแท้ดูแลไม่ได้ช่วงเราต้อง
แล้วก็ แล้วเขาก็เล่นกันอะไรเงี้ยแล้วก็ทีนี้คลิปวิดีโอมันก็
แต่นะ
ไป
สนุกสนานเราไปงานได้สนุก
แต่เป็นเรื่องน่ารักครับเป็นเรื่องน่ารักเป็นเรื่องน่ารัก
ช่าง นะ โอเคโอ้ตายละจะเป็นลมเหนื่อยมากแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นงานที่น่ารักคนพูดถึงเป็นยังไงหลังจากแต่งงานมาแล้วก็ตอนนี้แบบชีวิตเปลี่ยนไหมคุณ
<laughs> ยังครับยังเพราะว่าเหมือนพอแต่งงานเสร็จปุ๊บก็
เหรอ
แยกกันทำงานเลยเตยทำงานหนักมากผมก็ทำงานหนักเหมือนกันเพราะช่วงแบบปิดอัลบั้มพอดีนะครับก็เลยยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากแต่สำหรับผมผมก็รู้สึกว่ามันก็สงบดีอะไรเงี้ย
เออ อืมอืมอืม อืม ค่ะ
สงบดี
ถามแบบพี่ๆนักข่าวแล้วกันเนาะ วางแผนจะมี กันสักเมื่อไหร่คะ
ลูกใช่ไหมครับ
หมายถึงรถจักรยานครับ
รถจักรยาน ก็ ถ้าใจก็ตั้งไว้ว่า ประมาณกลางปีหน้าก็จะลองดูเพราะว่าพอเตยเสร็จงานอะไรเงี้ยไอ้กลางปีหน้านี่คือกลางปีนี้
เออเออ เออ
เนี่ยกลางปีนี้ครับก็ลุยเลย
ถ้าจะอยากมีลูกต้องเลิกสงบก่อน
เหรอ
ก็แบบร้อนแรงก่อน
ต้องแบบ
ใช่
วันนี้สนุกสนานดีใจที่ POTATO อยู่มา 20 ปีแล้ว เพราะว่าเอาก็จริงเราถือว่าเราเริ่มที่บ้านนี้พร้อมๆกัน แล้วเราก็เห็นการเติบโตของ POTATO แล้วเราก็ยังเห็นว่า POTATO 20 ปีผ่านไปทุกวันนี้เขายังแบบยังเก่งอยู่ยังแข็งแรงอยู่แล้วก็ยังเจ๋งขึ้นเจ๋งขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ 20 ปีของ POTATO ขอบคุณมาก